สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การจัดหาเงินทุนระยะสั้น ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนที่ธุรกิจนำมาใช้สำหรับการหมุนเวียนและจัดการสภาพคล่องในกิจการ หัวข้อนี้มีความสำคัญมาก เพราะแทบทุกธุรกิจต้องมีการจัดหาเงินทุนประเภทนี้เพื่อใช้ในการดำเนินงานประจำวัน การจัดหาเงินทุนระยะสั้น หมายถึงเงินทุนที่มีอายุไม่เกินหนึ่งปี ซึ่งเหมาะสำหรับค่าใช้จ่ายประจำของธุรกิจ เช่น การซื้อวัตถุดิบ การจ่ายค่าแรงพนักงาน หรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตและจำหน่าย กล่าวได้ว่าเป็นเครื่องมือหลักในการทำให้ธุรกิจสามารถดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สะดุด หนึ่งในแหล่งเงินทุนที่ง่ายและนิยมมากที่สุดคือ เจ้าหนี้การค้า หรือที่เรามักเรียกว่าเครดิตการค้า ธุรกิจสามารถซื้อสินค้าหรือวัตถุดิบมาก่อน แล้วชำระเงินในภายหลังได้ ข้อดีคือไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดทันทีทำให้ธุรกิจมีเวลาบริหารเงินทุน แต่ถ้าชำระช้าเกินไป อาจกระทบต่อความน่าเชื่อถือกับคู่ค้าได้เช่นกัน อีกแหล่งเงินทุนสำคัญคือการกู้ยืมจากธนาคาร ซึ่งมีได้หลายรูปแบบ เช่น การกู้ผ่านตั๋วสัญญาใช้เงิน การเบิกเงินเกินบัญชี หรือสินเชื่อระยะสั้น วิธีนี้ช่วยให้ธุรกิจได้รับเงินสดมาใช้อย่างรวดเร็ว และเหมาะกับกิจการที่ต้องการเงินทุนทันที เพื่อรองรับโอกาสทางธุรกิจ แต่ก็มีต้นทุนดอกเบี้ยที่ต้องบริหารจัดการให้ดี อีกวิธีที่นิยมมากขึ้นในปัจจุบันคือ การขายลูกหนี้การค้า หรือที่เรียกว่า Factoring ธุรกิจสามารถนำใบแจ้งหนี้หรือลูกหนี้ที่ยังไม่ได้รับชำระไปขายให้บริษัท Factoring และแลกเป็นเงินสดทันที วิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากการเก็บหนี้นานเกินไป และทำให้ธุรกิจมีเงินสดมาใช้หมุนเวียนได้ทันเวลา นอกจากนั้นยังมีแหล่งเงินทุนระยะสั้นรูปแบบอื่น เช่น การออกตั๋วแลกเงิน การกู้ยืมจากบุคคลภายนอก หรือการเช่าซื้อ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ช่วยเสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจได้เช่นกัน การเลือกใช้วิธีใดขึ้นอยู่กับลักษณะธุรกิจ เงื่อนไขทางการเงิน และความสะดวกในการเข้าถึงแหล่งทุน เมื่อเปรียบเทียบกับเงินทุนระยะยาว จะเห็นได้ว่าเงินทุนระยะสั้นมีอายุต่ำกว่า ต้นทุนดอกเบี้ยมักจะต่ำกว่า และเหมาะกับการใช้หมุนเวียนในกิจการ ในขณะที่เงินทุนระยะยาวมักใช้สำหรับการลงทุนถาวร เช่น อาคาร เครื่องจักร หรือโครงการขนาดใหญ่ ดังนั้นผู้ประกอบการจึงควรเลือกใช้ให้เหมาะกับวัตถุประสงค์ของธุรกิจ สรุปแล้ว การจัดหาเงินทุนระยะสั้นเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยแก้ไขปัญหาสภาพคล่อง และเสริมการดำเนินงานประจำวันของธุรกิจ สุดท้ายนี้ การเลือกใช้แหล่งเงินทุนที่เหมาะสม คือเส้นทางสู่ความมั่นคง และการเติบโตของธุรกิจนะคะ